ทำไมราชันไอนูรีถึงน่าจะเป็นแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดที่ลิเวอร์พูลอยากได้ในเวลานี้ อะไรยังไงเฮบิลเอสกีอดีตแข้งหงส์แดงบอกคาวินดูเยสว่าอย่าไปสนใจเสียงนกเสียงกาถ้าอยากจะเกิดในแอนฟิลด์ในระยะยาวนะ อนาคตหงส์แดงหกดาวรุ่งลิเวอร์พูลยุคใหม่ที่น่าจับตามอง อะไรยังไงเจ้าของหงส์คุยเข้มเทคโอเวอร์บ็อกซ์โดนะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันนี้ทางด้านของช่วงที่ผ่านมามีข่าวกับว่าลิเวอร์พูลกำลังเร่งตัวรายันไอดูรีแบ็กซ้ายดาวรุ่งของทางด้านวูฟแฮมตันวันเดอร์ในวัย ยี่สิบสาม ปีมาเสริมทัพซึ่งน่าก็น่าสนใจไม่ใช่น้อยหลายคนบอกว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสสูงที่จะคว้าตัวไอนูรีมาได้เพราะข่าวลือเรื่องการย้ายทีมของเขาก็เริ่มหนาหูขึ้นเรื่อยๆในขณะนี้โดยนักข่าวที่ตามข่าวลิเวอร์พูลอย่างทางด้านของเดวิดรันส์ได้บอกว่าข่าวนี้มีมูลอยู่เหมือนกันนะทำเอาแฟนบอลนั้นเริ่มคิดไปได้ไกลแล้วถ้าได้ไอนูรีมาร่วมทีมจริงจะเป็นยังไงจึงอยู่ที่ว่าลิเวอร์พูลคงต้องขายนักเตะบางคนออกไปก่อนเพื่อจะเปิดทางให้แบ็กซ้ายคนใหม่แต่ก็ต้องยอมรับนะว่าไอชนูรีเป็นนักเตะที่น่าสนใจจริงๆเรียกว่าเล่นได้หลากหลายตำแหน่งแถมยังขยันเรียนรู้ไอนูรีได้ลงเล่นให้กับทางทีมชุดใหญ่ไปแล้วมากถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ นัดแถมยังติดทีมชาติแอลจีเรียอีก สี่ นัดด้วยกันที่สำคัญคือเขาเนี่ยเล่นได้หลากหลายตำแหน่งซึ่งโค้ชของวูฟแฮมตันอย่างทางด้านของแกรี่โอนิลก็ใช้งานเขาแบบคุ้มเลยนะโดยไม่ว่าจะเป็นแบ็กซ้ายกองกลางหรือวิงแบ็กไอนูรีก็เล่นได้หมดแถมบางทียังสลับตำแหน่งไปมาในเกมเดียวกันอีกต่างหากในครั้งนี้โดยตรงนี้นั่นแหละครับที่แสดงให้เห็นแล้วว่าเขามีระเบียบวินัยมากแค่ไหนอ่านเกมเก่งมากแค่ไหนแล้วก็ขยันมากๆเลยนะซึ่งแต่ก่อนที่เขาอาจจะไม่มีคุณสมบัติเหล่านี้ครบขนาดนี้ก็เป็นได้ซึ่งโอนิลที่เคยพูดถึงทางด้านของไอนูรีบอกไว้ว่าเขามีพรสวรรค์และความสามารถเหลือล้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือช่วยฝึกฝนและก็ให้เขาเข้าใจบทบาทของตนเองในแต่ละเกมมากยิ่งขึ้นพร้อมที่จะพัฒนาฝีมือไปอีกขั้นหนึ่งโดยฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถือเป็นปีที่ทางด้านของไอชนูรีพัฒนาขึ้นมามากเลยนะ และเขาก็ได้ลงเป็นตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกไปทั้งสิ้น ยี่สิบเก้า นัด ถ้าได้ดูเขาเล่นจะเห็นได้เลยว่าเขาชอบลุยใส่คู่ต่อสู้เป็นอย่างมาก ซึ่งปกติแล้วแบ็คของลิเวอร์พูลในยุคของเจอร์เก้นคล็อปจะเป็นตัวทำเกมรุกหลักนะฮะของทีม ซึ่งสล็อตเองก็ได้โค้ชคนใหม่ก็อาจจะชอบสไตล์การเล่นแบบนี้เหมือนกันและอาจจะจับไอชนูรีไปเล่นกองกลางด้วยซ้ำไป ตรงนี้อาจจะเป็นจุดที่ทางด้านของไอนูรีต่างจากด้านของแอดดี้โรเบิร์ตสันแบ็กซ้ายคนปัจจุบัน หน่อยหนึ่งเพราะว่าไอนูรีนั้นชอบเลี้ยงบอลลุยไปข้างหน้ามากกว่า ซึ่งด้านของสถิติก็บอกเลยนะว่าเขาเลี้ยงผ่านคู่ต่อสู้ในครั้งนี้ดีเป็นอย่างมาก เรียกว่าเป็นอันดับต้นๆของนักเตะตำแหน่งเดียวกันเลยก็ว่าได้ นอกจากนี้ไอชนูรียังส่งบอลแม่นเข้าสกัดเก่ง และก็เปลี่ยนการจากเกมรับเป็นเกมรุกได้ดีอีกด้วย ตรงนี้ทางด้านของโรเบิร์ตสันอาจจะยังต้องเป็นรองอยู่บ้างนะโดยสไตล์แตกต่างแน่นอนว่าไอชนูรีอายุน้อยกว่าโรเบิร์ตสันที่อายุ สามสิบ ปี พอสมควร ถ้าลิเวอร์พูลเซ็นสัญญากับเขาตอนนี้ อายุก็จะเท่ากันกับตอนที่โรเบิร์ตสันย้ายมาที่แอนฟิลด์จำนวน ยี่สิบสาม ปี ถึงแม้ว่าทั้งคู่จะชอบเดินเกมรุกเหมือนกัน แต่ก็มีการสไตล์ที่แตกต่าง ซึ่งอาจจะเป็นประโยชน์กับโค้ชสล็อตในครั้งนี้ก็เป็นได้โดยทางด้านของโรเบิร์ตสันเปิดบอลจากริมเส้นได้ดีเป็นอย่างมาก ส่วนไอนูรีเองก็ชอบเลี้ยงตัดเข้าในมากกว่า ซึ่งตรงนี้สล็อตก็สามารถช่วยพัฒนาเขาได้อีกเยอะเลยนะ แต่ข้อเสียก็เหมือนกันนะ อย่างเรื่องที่เขาต้องไปเล่นแอฟริกันคัพออฟเนชั่น ซึ่งอาจจะทำให้เขาหรือว่าทีมขาดเข้าไปในช่วงเวลาที่สำคัญในครั้งนี้ก็เป็นได้ สรุปแล้วไอชนูรีมีครบเลย ทั้งความสามารถที่หลากหลาย ประสบการณ์ ความสดสดใหม่ เกมรุกที่ดี เกมรับก็ได้ ถือเป็นตัวเลือกในที่น่าสนใจสำหรับตำแหน่งแบ็กซ้ายของลิเวอร์พูลเลยก็ว่าได้ในครั้งนี้ โดยมีข่าวค่าตัว ว่าค่าตัวของเขาอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านปอนด์ ซึ่งก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อกันดีกับฝีเท้าของเขาในเวลานี้ เอาละยังไงลิเวอร์พูลมีศูนย์ฝึกเยาวชนที่กำลังโดดเด่นอย่างมากในขณะนี้ โดยมีนักเตะใหม่สามารถสร้างชื่อขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ หรือถูกส่งไปเล่นแบบยืมตัวมากมาย และสำหรับซัมเมอร์นี้อาร์เน่ สล็อตก็พร้อมที่จะให้โอกาสดาวรุ่งชุดใหม่ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ในช่วงปรีซีซั่นโดยต้องย้อนกลับไปเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา เหล่าแข้งรุ่นใหม่ได้รับโอกาสจากทางด้านของเจเก้นครอปให้ก้าวขึ้นมาเล่นกับทางด้านทัพหงแดง เนื่องจากว่าพวกเขามีปัญหานักเตะบาดเจ็บยาวเป็นหางว่าว และผู้เล่นดาวรุ่งเหล่านั้นสามารถช่วยสโมสรคว้าแชมป์คาราบาวคัพได้อย่างน่าเหลือเชื่อสำหรับในยุคของสล็อตแล้วก็มีความเป็นไปได้สูงมากเลยนะ ที่เขาจะให้โอกาสแข้งวัยเยาว์ชุดใหม่ จากแคเดมี่ที่ได้ก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ โดยณตอนนี้มีทั้งหมดหกนักเตะหงส์ระอ่อนที่กุนซือชาวดัชน่าจะให้โอกาสในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้ เริ่มไปที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกัน เป็นคีแรนช์เมอริสัน อายุ สิบเจ็ด ปี ตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุก ก่อนหน้านี้ทางด้านคีแรนเบอริสันเนี่ยเคยเป็นเด็กฝึกของแมนยู จากนั้นก็ย้ายไปเล่นกับลิเวอร์พูลชุด ยู สิบสี่ ปี แต่สำหรับตอนนี้เขาเป็นนักเตะหงแดงเต็มตัวแล้ว และก็ได้ร่วมฝึกซ้อมช่วงแรกสำหรับการเตรียมทีมปรีซีซั่นกับอาร์เน่ สล็อตโดยเกือบตลอดฤดูกาลที่ผ่านมาเบอริสันถูกจับไปเล่นทางฝั่งขวา แต่โค้ชเชื่อนะว่านักเตะมีศักยภาพที่สูง และน่าจะถูกจับเข้ามายืนตรงกลาง โดยเขาเนี่ยพัฒนาฝีเท้าในเรื่องของการสร้างสรรค์เกม ฐานะกองกลางหมายเลขแปดมากกว่าตำแหน่งปีกซะอีกสำหรับเมอริสันถือเป็นนักเตะที่มีจุดเด่นในเรื่องของการจบสกอร์ โดยบ่อยครั้งที่เขามักจะตะบันตาข่ายด้วยเท้าซ้าย ที่สำคัญเมื่อช่วงซีซั่นที่ผ่านมาเจ้าตัวซัดไปแล้วมากถึง สิบเอ็ด ประตู จากการลงเล่นทั้งหมด ยี่สิบ เกมให้กับทีมในระดับ ยู สิบแปด ปี ต่อมาคนที่สองก็จะเป็นเทรเอนโยนี่อายุ สิบเจ็ด ปี ตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุก โดยกรณีนี้ก็คล้ายกับทางด้านของบริสัน โดยเทรเอนโยนี่ถือเป็นผู้เล่นวัย สิบเจ็ด ปีที่เล่นเกมรุกได้อย่างน่าตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างมาก นี่สำคัญก็คือหนึ่งในผู้เล่นดาวรุ่งที่อุดมไปด้วยความสามารถที่น่าจับตามองเป็นอย่างมาก โดยแม้จะอยู่กับสโมสรเพียงแค่ เจ็ด เดือนเท่านั้น แต่ว่าคล็อปก็มองเห็นว่านี่คือนักเตะดาวรุ่งที่มีศักยภาพมากพอ และควรจะได้รับรางวัลจากการที่ได้เปิดตัวฐานะตัวสำรองในเกมปะทะเซาท์แฮมป์ตันในศึก เอฟ เอ คัพในครั้งนี้สำหรับทางด้านของเอนโยรี่เนี่ยทางด้านยังคงสามารถพัฒนาศักยภาพได้อีกเยอะ ก่อนที่เขาจะได้รับการพิจารณาให้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ แน่นอนว่าเขาเป็นผู้เล่นที่มีวิสัยทัศน์ และก็เทคนิคสูงที่จะยกระดับตนเอง ให้เป็นถึงแข้งชั้นยอดในอนาคตอันใกล้นี้ คนต่อมาก็จะเป็นอามารานาโร อายุ สิบเจ็ด ปี ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก โดยกรณีนี้ก็เหมือนกับทางด้านของเอนโยรี่นะฮะ ซึ่งก็ย้ายมาจากทางด้านของเบรสซิตี้เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยงานนี้ทางด้านของอาอามารานาโรย้ายจากด้านของขุนค้อนเวสต์แฮมมาพัฒนาฝีเท้ากับลิเวอร์พูลในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งงานนี้นาโรเป็นดาวเตะที่มีความแตกต่างไปอย่างมาก โดยจุดเด่นของเขาก็คือความสูง หก ฟุต หรือประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตร ทั้งที่อายุเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีเท่านั้น และก็เป็นกองหลังที่มีความแข็งแกร่งในการเล่นเกมรับเป็นอย่างมาก ต่อมาคนที่สี่ก็จะเป็นทางด้านของเทรน โครเน่ โดฮอสตี้ อายุ สิบแปด ปี ตำแหน่งปีก โดยทางด้านของเทรนโคเน่โฮฮอจี้เนี่ยถือว่าเป็น อีกแข้งดาวรุ่งของลิเวอร์พูลที่บอกได้เลยนะว่าได้รับการจับตามองเป็นอย่างมาก โดยนี่คือผู้เล่นที่มีอนาคตสดใสเหลือเกินสำหรับทางด้านเดอะเรด และก็เคยได้รับการจากยกย่องไกจิลูกหนังหลายๆคนในครั้งนี้ ซึ่งนักเตะเองนั้นก็มีความโดดเด่นอย่างมากมายเลยนะฮะ จากการที่สามารถเล่นทั้งปีกซ้ายและก็ปีกขวา โดยทางด้านของนี่คือหนึ่งในผู้เล่นที่น่าตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างมากในทางด้านของอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูลนับตั้งแต่ที่ย้ายมาจากทางด้านของดอร์บี้ซิตี้เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง โดยทางด้านของทางเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาโคเน่เองนั้นก็ยิงไปมากถึง เก้า ประตูจาก สิบ เกมในพรีเมียร์ลีกรุ่น ยู สิบแปด ปีและก็ลงเล่นไป สาม จากทั้งหมด สี่ เกมในศึก เอฟ เอ Youth Cup ซึ่งหงส์ไฟหน้าอ่อนทะลุไปถึงรอบก่อนรองชนะเลิศเลยนะ ต่อมาคนที่ห้าก็จะเป็นเคอร์เรล ฟิเกรัว อายุ สิบเจ็ด ปี ตำแหน่งกองหน้า แม้จะเป็นลูกไม้ใต้ต้นแต่ว่าทางเคียรอยเนี่ยไม่เหมือนกับทางด้านของบานดอร์ฟิเกรัวโดยคุณพ่อของเขาซึ่งเล่นตำแหน่งกองหลัง โดยงานนี้นักเตะนะฮะเลือกที่จะเล่นตำแหน่งกองหน้า และถือเป็นจอมจบสกอร์ที่โดดเด่นเป็นอย่างมาก เรียกว่านี่คือนักเตะที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากในสหรัฐอเมริกา และเขาก็เคยเป็นตัวแทนให้กับทางทัพลุงแซมรุ่น ยู สิบเก้า ปีมาแล้ว ที่สำคัญเนี่ยผลงานไม่ธรรมดาซะด้วย เพราะซัดประตูในเกมเปิดตัวกับทางด้านของแมตช์ดวลอาร์เจนตินา ยู สิบแปด ปีเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา โดยศักยภาพทางด้านร่างกายทำให้เคียรอลก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุด ยู สิบแปด ปีของสโมสรในฤดูกาลหน้า และน่าจะมีโอกาสที่จะได้ยกระดับตนเองไปเล่นกับทีมชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปีของโค้ชแบร์รี่บริลตันในครั้งนี้ก็เป็นได้ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆครับ